ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นายวีริศ อมรปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มอบหมายให้นายสุชีพสุขสว่างรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางเคลื่อนที่ Doctor Train ครั้งที่แปดโดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์อนันต์ศรีเกียรติขจรคณบดีคณะแพทยศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังพร้อมด้วยคณะผู้บริหารการรถไฟคณะผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์สจลเข้าร่วมกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางเคลื่อนที่ Doctor Train ณ อาคารควบคุมปฏิบัติการ ซี ที ซี สถานีรถไฟนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนได้รับโอกาสเข้าถึงการรักษาและเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดีได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมนายสุชีพสุขสว่างรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการรถไฟและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางเคลื่อนที่ Doctor Train ครั้งที่แปดโดยระดมทีมอาจารย์แพทย์ระดับแนวหน้าของประเทศไทยที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาพร้อมด้วยทีมนักศึกษาแพทย์จากสจลและคณะแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลบุรฉัตรชัยยากรมาให้บริการตรวจสุขภาพตรวจวินิจฉัยคัดกรองโรคต่างๆให้กับประชาชนพนักงานลูกจ้างการรถไฟและครอบครัวถึงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และพื้นที่ใกล้เคียงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งการเปิดให้บริการตรวจโรคหัวใจบริการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี เค จี ตรวจอัลตราซาวด์หัวใจตรวจโรคปอดภูมิแพ้ตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานรวมทั้งให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพต่างๆซึ่งหากมีการตรวจพบโรคทางทีมแพทย์จะส่งต่อการรักษาไปยังโรงพยาบาลที่มีความร่วมมือได้ทำการรักษาทันทีพร้อมกันนี้ยังมีระบบติดตามอาการและและในอนาคตจะมีการพัฒนาระบบการติดตามอาการผ่านทางแชทบอร์ดจากทีมแพทย์ที่มีความชำนาญอย่างต่อเนื่อง โดยในรอบปีที่ผ่านมาภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือการรถไฟและสจล.ได้นำคณะแพทย์ลงพื้นที่ออกตรวจคัดกรองโรคอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคต่างๆ ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร จังหวัดนครศรีธรรมราช ภาคเหนือที่จังหวัดลำปาง จังหวัดอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสระบุรี และในส่วนกลางกรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพนักงานลูกจ้างของการรถไฟและครอบครัว รวมทั้งประชาชนทั่วไปที่อยู่ห่างไกล สามารถเพิ่มโอกาสให้กับประชาชน พนักงาน ลูกจ้าง การรถไฟและครอบครัว เข้าถึงระบบสาธารณสุขได้มากกว่า สามพัน คน อีกทั้งมีการติดตามการรักษาจากอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า หกสิบ ราย โดยครั้งนี้มีผู้สนใจร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมใช้บริการตรวจสุขภาพกว่า สามร้อย ราย ซึ่งเมื่อมีการตรวจพบโรคกลุ่มเสี่ยง คณะแพทย์จะดำเนินการส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีความร่วมมือ เพื่อทำการรักษาต่อทันที และมีการติดตามอาการรักษาทุกๆ สาม เดือน โดยในอนาคต ระบบการติดตามอาการผ่านทางแชทบอทจากทีมแพทย์ที่มีความชำนาญ จะถูกพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆในรูปแบบใหม่ ด้วยปัญญาประดิษฐ์ทำให้เกิดทางเลือกในการรักษา สนับสนุนให้เกิดการเข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์ เข้าถึงแพทย์เฉพาะทางได้อย่างสะดวก สามารถติดตามดูแลรักษา สอบถามปัญหาเพื่อรับการตรวจวินิจฉัยกับคลินิกเฉพาะทางเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวก โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีเปิด เก้าสิบ ปีสวนอนุสรณ์ ศาสตราจารย์คุณหญิงนงเยาว์ชัยเสรี ด้านหน้าอาคารกิติวัฒนา เพื่อรำลึกถึงคุณูปการและสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดม รองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์สุขศาสตร์ ศาสตราจารย์อรุณชัยเสรี พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและบุคลากร โดยการจัดงานครั้งนี้เพื่อระลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อท่านศาสตราจารย์คุณหญิงนงเยาว์ชัยเสรี ซึ่งท่านเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งอธิการบดี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลังเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า และได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนามหาวิทยาลัยใน สาม ด้านหลัก ได้แก่ หนึ่ง การขยายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปศูนย์รังสิต ตามเป้าหมายที่ศาสตราจารย์ป่วยอึ้งภากรได้ตั้งไว้ สอง การขยายการจัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและมนุษยศาสตร์ ทำให้ธรรมศาสตร์ผลิตบุคลากรครอบคลุมทุกสาขา เพื่อพัฒนาประเทศได้อย่างสมบูรณ์ และ สาม การสร้างโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานการรักษาทัดเทียมกับโรงเรียนแพทย์ชั้นนำของประเทศไทย สามารถเป็นที่พึ่งทางด้านการสาธารณสุขของประชาชน สวนอนุสรณ์สถานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งแรงบันดาลใจและยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคลากรและนักศึกษาธรรมศาสตร์โดยในพิธีได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์อรุณชัยเสรีเป็นประธานเปิดม่านคลุมอนุสาวรีย์และวางช่อดอกไม้แสดงความรำลึกโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมรองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์สุขศาสตร์กล่าวรายงานพร้อมฉายวีดิทัศน์ความเป็นมาของสวนอนุสรณ์และการขับร้องเพลงคนดีมีค่าและมอนดูดาวโดยชุมนุมขับร้องประสานเสียงแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องรุ่งอรุณโรงแรมธาราฮิลอุทัยธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายอภิชัยสอนอินผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุทัยธานีผู้แทนกรมทางหลวงพร้อมผู้จัดการโครงการด้านวิศวกรรมงานทางผู้ชำนาญการสิ่งแวดล้อมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมปฐมนิเทศโครงการสัมมนาครั้งที่หนึ่งโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องทางจราจรบนทางหลวงหมายเลขสามสองสองหนึ่งตอนอุทัยธานีทับทันโดยกรมทางหลวงได้จัดทำแผนพัฒนาทางหลวงโดยกำหนดตามทิศทางของการพัฒนาระบบคมนาคมและขนส่งของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแต่ละฉบับมาตามลำดับงานที่ดำเนินการจะครอบคลุมถึงโครงการใหม่ซึ่งเป็นงบลงทุนก่อสร้างและบูรณะทางหลวงทั่วประเทศอาทิงานก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองงานก่อสร้างเพิ่มมาตรฐานทางหลวงให้เป็นสี่ช่องจราจรหรือมากกว่าเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามแผนงานดังกล่าว กรมทางหลวงจึงได้ดำเนินการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางหลวงเพื่อให้บริการในการสำรวจและออกแบบรายละเอียดตลอดจนจัดเตรียมเอกสารข้อมูลประกอบการประกวดราคาและประเมินราคาสำหรับโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจรบนทางหลวงหมายเลขสามสองสองหนึ่งตอนอุทัยธานีทับทันมีระยะทางประมาณ สิบห้าจุดสามศูนย์สาม กิโลเมตรเพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความสมบูรณ์ทางด้านวิศวกรรมและเกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้เส้นทางสอดคล้องกับสภาพสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ดังกล่าว ที่ตลาดลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี หลังช่วงคืนที่ผ่านมาได้เกิดพายุฝนตกกระหน่ำ กลายเป็นโอกาสให้กับชาวบ้านออกหาอึ่งตามทุ่งนาและตามทางถนน นำไปขายให้กับแม่ค้าที่ตลาด จนทำให้ตลาดหนาแน่นคึกคัก โดยมีชาวบ้านทางนอกพื้นที่รวมถึงต่างจังหวัด มารอซื้ออึ่งไข่ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา เพื่อมารอเลือกคัดอึ่งซึ่งมีหลายไซส์หลายราคา รวมทั้งอึ่งกำลังไข่เต็มท้อง ซื้อไปฝากญาติที่ต่างจังหวัดส่วนราคาอึ่งที่คัดแล้วมีราคาตั้งแต่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อกิโลกรัม
อ่าปีนี้ก็ปกติก็เคยเยอะอยู่แต่ตอนนี้
โลเท่าไหร่ครับที่เนี่ยครับ
เดี๋ยวกำลังจะมาใหม่ก็ค่อยซื้อมาใหม่
สามร้อยห้าสิบ โลละสามร้อยห้าสิบ
ชอบชอบทานใช่ไหมฮะ
พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้าภารกิจเครื่องจักรกลขุดลอกคลองปรับปรุงพัฒนาแหล่งน้ำพร้อมมอบสิ่งของให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานและดูเจาะบ่อบาดาลและดูเจาะบ่อบาดาลซึ่งคณะนายกอบจ.ได้ลงพื้นที่ต่างๆดังนี้จุดที่หนึ่งนายกอบจ.ได้ลงพื้นที่ติดตามภารกิจเครื่องจักรกลปรับปรุงแหล่งน้ำดูการขุดลอกคลองบ้านเนินสะเดาตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงซึ่งเป็นคลองส่งน้ำเชื่อมต่อหลายหมู่บ้านโดยฝั่งตรงข้ามจะเป็นเขตติดต่ออำเภอก้าวเลี้ยวและคลองยาวเชื่อมถึงจังหวัดพิจิตรโดยอบจ.ได้สนับสนุนเครื่องจักรจำนวนสองคันในการดำเนินการขุดลอกคลองมีความยาว หนึ่งพันสามร้อย เมตร จุดที่สองลงพื้นที่ดูประตูระบายน้ำระหว่างหมู่ที่สิบสองตำบลบางเคียนเชื่อมต่อหมู่ที่เจ็ดบ้านเยมุ้ยอำเภอก้าวเลี้ยวดูประตูระบายน้ำที่ชำรุดโดยนายกอบจ.จะส่งทีมช่างเข้ามาสำรวจว่าประตูระบายน้ำที่ก่อสร้างเป็นของหน่วยงานใดเพื่อประสานและดำเนินการให้ต่อไป จากนั้นคณะของนายกอบจ.ได้ลงพื้นที่ติดตามภารกิจขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านอุดมพัฒนาตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวโดยมีนายขาวพัฒศรีสอบจ.นครสวรรค์อำเภอหนองบัวเขตสองได้นำลงพื้นที่โดยบริเวณเจาะบ่อน้ำบาดาลดังกล่าวเป็นพื้นที่อุทิศของนายแก้วนูสาลีอายุ แปดสิบหก ปีซึ่งอบจ.นครสวรรค์ให้การสนับสนุนรถเจาะบ่อน้ำบาดาลจำนวนหนึ่งบ่อที่มีความลึกไม่น้อยกว่า สามร้อย เมตรพร้อมรถบรรทุกเครื่องอัดอากาศแรงดันไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า บาร์ปฏิบัติงานระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมได้บ่อน้ำบาดาลที่ความลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรพัฒนาบ่อที่ความลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรปริมาณน้ำที่ได้ประมาณ สอง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงมีผู้ได้รับประโยชน์ เจ็ด หลังคาเรือนจำนวน ยี่สิบหก คน
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง คือท่าเทียบเรือชุด เอ ชุด บี ชุด ซี และท่าเทียบเรือชุด ดี รวมเป็น สิบแปด ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศ ผ่านปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุด ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบออโตเมชันที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง สอง ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด หนึ่งในห้าของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม สิบสอง ช่องจราจร เป็น สามสิบ ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากร ทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำ ที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบัง ยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า เจ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง สี่ ล้าน ที อี ยู ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวม สูงสุดถึง สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart P A T ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ หนึ่ง หรืออาคาร แซด วัน แบบ Soft Opening ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร แซด วัน ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร แซด วัน โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร แซด วัน หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทร โดยให้สังเกตป้าย เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด จากนั้นลงไปชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปอาคาร แซด วัน จากนั้นขึ้นไปชั้น สาม ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร แซด วัน ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร แซด วัน ที่ชั้น สอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้นสองซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้าผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองรับกระเป๋าสัมภาระผ่านพิธีการศุลกากรเดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้าและเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมเปิดให้บริการอาคาร แซด วัน เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลกด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลายๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับ วันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม ห้า เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ หนึ่ง อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ไอ ดี ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว สอง ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรก คือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีดสองเส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่สอง คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงาน ควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่า ใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง สาม เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย สี่ การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอ็ดด้า แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง เอ็ดด้า ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ ห้า ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆแทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ ห้า วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิด มาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม